เดิมมือเดียวนี่ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูหมักเด้พี่น้องเด้ แล้วก็มีข้อหมูย่างเด้พี่น้องเด้มื้อนี้ ซอยแบบ ซอยแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวฟึบ มากินไหมลูก นี่มายืนฝั่งนี้ไหมล่ะมาฝั่งนี้ก็ได้มา เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง การ์ตูนกินว่าเอา เนื้อตูน กูสวัสดีครับก่อนจิม
สวัสดีครับ
โหพอดีเลยเนี่ย
เอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวมาด้วยข้าวเหนียวมาด้วยอายทวนทวนเอาแบบชิ้นใหญ่ๆไปด้วยพี่น้องเอา โอ้โห โอ้โหร้อนดิ ปวดนะเอออันนี้พ่อเปิดแอร์มาใส่นะถ้างั้นหืมแปะทิชชู่ด้วยลูกตูนไหม อู้อร่อยเนอะติมเนาะ เดี๋ยวพ่อจะกินแบบพริกดิบให้ดู กินพริกดอให้ดู ดีมา ดูนี่
เอาเลย
ตูนเอาแบบนั้นเลยเหรอ
นี่
นี่เอา มาสวัสดีกล้องก่อนก็ได้มา ไม่เอานะอ่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอาอันนี้ โอ้โหพี่น้องแย่งกันกินพี่น้องคักกันนะ ดู
พริกจ๋อเนี่ยเนี่ยพริกจ๋อ
ไหนดู
เอาเลย
เอาข้าวไหมน่ะข้าว
เฮ้ย
กินออกจากปากเลย
สวัสดียัง
สวัสดีแล้ว
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
นะ
นั่งตรงนี้อืม
กินอาจจะกินไม่ได้เยอะหรอก
กินอาจจะกินไม่ได้เยอะใช่ไหม
เพราะหนูกินข้าวต้มไปแล้ว
นี่ข้าวต้มเลยเหรอ
หนูกินเน่า
ข้าวหมูย่าง มาแล้วลุยเลย
ฝากให้หน่อยดิพี่ โอ้ ว่าเราไม่ได้กินด้วยกัน
อืม สับแตงเหรอ อ๋อสับชิ้นเล็กๆเอาไหม อ่ะ อืม
อืม
พ่อเรียกว่าตูน ชอบชิ้นเล็กๆเหมือนชิ้นใหญ่ๆเหมือนพ่อ
จะมาต้องกินน้ำอ่ะ แต่ว่าอร่อยเปรี้ยวเลยพ่อ
ใช่ไหม
อืม
มาพี่น้องเอ้ย มือหลายมือเลยแต่ว่าเขากล้องคนเดียว <laughs> เนี่ย ตูนเอาไหม
พัดลมพัดลมไปดูดแอร์ออกมาน่ะพ่อ
อืม สุดยอด
หนูขอลองกินซี่โครงดิ
มาซี่โครงอร่อยไหม
จริงดิ
เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้
อืม ซี่โครงตรงนี้อ่ะมันมันเนี่ยเนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่ เออร้อน อ่ะให้ตรงมันมัน
ให้พ่อเอาเอง เป็นไงตูน บอกรสชาติก่อน
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหยังไม่ได้กินเลยเหรอ
นี่พี่น้อง
นั่งลง เป็นไง
ดูพริกต่อ
แม่งกด เฮ้ยจริงเหรอ ไม่เผ็ด
ไม่จริงเหรอ
ลองไหมล่ะ ไง
มัน เผ็ดนิดนึงแล้วก็หาย
พี่น้องรู้ไส้ว่าบักพริกบ่เผ็ดนั่งลงนั่งลง
มาเผ็ดอีหลีน้ำเป็น
เนี่ยนี่เหรอซี่โครง การ์ตูนโชว์ซี่โครงใหญ่เลย ย่างซี่โครง
เฮ้ยกลิ่นพริกดอกเข้าไปมันอยู่ในปากมันเลยอะ
ถ้าไงมันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะ
กินอะไรให้มันนี่หาก่อน
เอาให้
ต้องยืนหา
นี่ทางนี้ เอา โอ้ยไอทวนทวน นี่ไงเอา มันเป็น ข้อมูลอย่าง หอนห้อนในพี่น้องอย่างเอง เวลาซื้อของมามันก็ไม่สบายใจเนาะ เอาข้าวเหนียว
มันไม่อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม ไม่เอา
นี่ดูนี่นี่
อืมสับให้แม่หน่อยเนี่ยเอาแม่เอามาบีเอาไปครึ่งนึง
โอ้ยนี่มันมันเต็มเลยเนี่ย
ไม่เออเดี๋ยวพอจัดการค่อยค่อย พ่อขอชิมก่อน
ให้มันมันลายจริงเนี่ย
ไม่ขี้เกียจใช้มือก็ใช้ขี้เกียจแม่
โอเคเก่งมาก บักพริกขันด้วยอ่อนน่ะ
มันจะไม่เผ็ด
เราก็สามารถกินได้นะ
พ่อกล้ากินปลาหมดเนี่ยพริกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวพ่อหั่นมันมันให้
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
เหรอ
ชอบกินแค่เนื้อ
อืมมาเอาตัวนี้ว่าทำอันเล็กให้ อร่อยว่ะ ซี่โครงแม่ไม่เอาเดี๋ยว โอ้โหนี่นี่ ซี่โครงก็อร่อยนะ
อีกเกือบหกอ่ะ
เกือบใช่ไหมดูนี่ อืม
ไม่กินหรอ
อืม ซี่โครงหมักอร่อยมาก เอาเลยฮะ อืมอร่อยมาก ซี่โครงอร่อยมาก
ชอบตรงกรอบๆตรงเนี้ย
นั่งลง นั่งลง
นี่ไงตรงกรอบๆตรงนี้หนูชอบ
เหรอ แซ่บไหม บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าแซ่บไหม
แซ่บครับ
<coughs> กินพริกดอกปะล่ะ
อืม
<laughs>
ใจเย็น
ไม่กล้า ดูเนี่ย พริกพ่ออยากให้มันแก่พอแล้ว
ถ้าแก่เดี๋ยวโอ้โห ไม่เหลือ
ถ้าพอมันเม็ดแก่ๆมามัน
มันจะเผ็ดมาก
เอาเรื่องเลยนะอร่อยไหม อร่อยนะ ซื้อมาตั้งเยอะย่างนิดเดียวเอง เอาพริกสักเม็ดนะ
อืมใจเย็น
คืออะไร
ให้ปากโอ้โอ้โอ้
ร้อนเหรอ ว้าวเกือบแล้วนะ
อืม
อืมอร่อยว่ะนั่งลง
มันเสียเวลาตอนดึงนั่นแหละ
นั่งลง
ดึงทีมีความ
จริง
ตั้งเกตั้งเกอ่ะ
นะ ไปก่อนเถอะพี่น้อง
อิ่มแล้วเหรอ
นะ
อีกแล้ว
รอ โอเค บ่อิ่มยังไงกินสองรอบสามรอบละ ย่างหมู
อร่อยจริงนะเนี่ย
ใช่ไหม
เอาน้ำเย็นป่ะ
เอา เท เทเสแก้วให้พ่อไป อืม
ข้าวนี่
อืม
เป็นเชฟ
คัก
กินไหม
เสียบขนาดไม่ลงเลย เสียบขนาด ย่างกับซี่โครง อืม เสียบ
พ่อปิดไฟได้ไหม
อืม ได้ถ้วยเจียวไหมเลย อืม หอมเลย อืม ย่างแล้วก็ดี แซ่บ บุกกิ๊กดอ อืม อืม อย่าเอาหน่วยแก แซ่บ กินที่จังผัก
พ่อพรุ่งนี้พ่อมีงานป่ะ
มีอยู่
ขอไปด้วยได้ป่ะ
โอเค
ฮะ
โอเค พี่น้องเลยแซ่บ เรียบนอนเลย ไปทำงานแต่เช้า บ่อยากไปโรงเรียนพี่น้องเหงาเอา บอกว่าให้ซื้อสวยเจียวให้มึงสวยเจียว เท่บ่ล่ะ
พ่อ แม่พรุ่งนี้ลูกไปกับพ่อได้ป่ะ
โอเค อืมแซ่บ
แม่ขอมากับพ่อ ฮะ ฮะ เมื่อกี้แม่บอกว่า
แต่เพิ่งเอา อืม เอา ก็เสียบกันพี่น้อง เห็นบอกผมว่าผมจะกินทั้งเบิดเบิดอีกเลย
เสียงตด